ครับ บริษัท Rich Asset Center นะครับดำเนินการมาถึงปัจจุบันเนี่ยร่วมปีที่ สิบหก แล้ว เราดำเนินการธุรกิจทำโรงงานอุตสาหกรรม ย่านบางพลีนะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและเล็ก และก็เป็นคลังสินค้า ซึ่งเราเป็นรายแรกๆ รายหลักๆ ที่อยู่ในย่านบางพลีนี้เลยนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยเราก็พยายามหาจุดเด่นของลูกค้าที่มาอยู่กับเรา เราพยายามดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของโรงงานร่วมกับเขานะครับ ทุกทุกอย่าง ซึ่งสิ่งที่เราบริการลูกค้าได้ เราพยายาม take care ลูกค้าให้ดีที่สุด ให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วอุ่นใจนะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ ดูแล้วเห็นบางคนบอกว่าทำธุรกิจนี้เหมือนกับว่าเราลงทุนเยอะ แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เรารู้สึกว่า ตอบสนองได้ดี แล้วการลงทุนในประเทศของเราเนี่ยยังมีการลงทุนอยู่อย่างมากมายเลย ซึ่งช่วงโควิดเห็นว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ ก็ยังมีการลงทุนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งผมมองว่าในอนาคตธุรกิจอันเนี้ยบ้านเรายังเป็นจุดที่น่าสนใจในอาเซียนเนี่ยที่ต้องลงทุนอีกแน่นอนครับ ก็เราเอาใจใส่ลูกค้าทุกราย ซึ่งลูกค้าทุกรายเนี่ยเวลามีผลกระทบ เขาก็จะมาปรึกษาเราว่า ช่วงสภาวะแบบนี้เขาจะเกิดปัญหาแบบนี้ขอให้เราช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งบางครั้งเราช่วยได้ เราก็จะช่วยเต็มที่นะครับ แล้วก็ซึ่งลูกค้าเนี่ยจากที่ผมประสบมา จะมีผลในเวฟแรกที่สุด เวฟสอง เวฟสาม เวฟสี่ ไม่มีผลกระทบกับเราเลยนะครับซึ่งผมก็ถือว่า เอ่อเราผ่านวิกฤตเนี้ยคิดว่า ลูกค้าอาจจะปรับตัวได้ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าการแล้วก็ยอดขายหรือยอดการผลิตเนี่ยมันต้องเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่า ถึงจะมีโควิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังต้องใช้จะต้องดำเนินการ ซึ่งโรงงานที่หยุดในของของในนิคมของเราไม่มีเลย นะครับที่ติดโควิดแล้วต้องหยุดไม่มีเลย เพราะเราช่วยกันตลอดนะครับมีอะไรเราก็ช่วยเหลือปรึกษาหารือกันนะครับ เหมือนเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งกับการเป็นเจ้าของกับเขานะครับ ใน พื้นที่ของเราเนี่ยยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเติบโตของธุรกิจคลังสินค้าและโรงงานให้เช่านะครับ เช่นเรามีอยู่ใกล้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ และเรามีท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือกรุงเทพคลองเตยนะครับ ซึ่งสามารถรองรับการกระจายสินค้าการขนส่ง ซึ่งที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอนครับ เพราะนั้นในจุดบางพลีเนี่ยผมคิดว่า เป็นทำเลที่ยังสามารถเพิ่มศักยภาพ หรือการขยายธุรกิจในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมว่าธุรกิจอุตสาหกรรมโรงงานและคลังสินค้าให้เช่าเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นอีกแน่นอน อีกหลายปีหลังจากนี้นะครับ ซึ่งผมดูจากประสบการณ์ที่ผมทำมา ซึ่งปัจจุบันยังมีลูกค้าถามหาว่ามีโรงงานให้เช่าไหม มีคลังสินค้าให้เช่าไหม ซึ่งปัจจุบันพื้นที่ของเราเนี่ยเต็มนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอนาคต ยังไงประเทศไทยยังประเทศเป็นประเทศที่มีความต้องการของคลังสินค้าและเป็นเครือข่ายที่ต้องส่งในอาเซียนเนี่ยอีกมากมายนะครับ บริษัท Rich Asset Center ลงทุนร้อยละห้าของ มูลค่าสินทรัพย์นะครับกองลีดอันนี้สามารถจะทำให้เราขยายธุรกิจเนี่ยเข้าไปในอนาคต ซึ่งคิดว่าทำได้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มศักยภาพในอนาคตได้อีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมสัญญาว่าผมจะรักษานะครับทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ให้สามารถ สร้างรายได้ให้กับผู้ลงทุนทุกท่านด้วยคำมั่นสัญญาครับ